เป็นการต่อเรือที่อู่ที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ทำการลากเรือลำนี้มาที่เกาะช้าง เดิมทีรอบๆเรือเนี่ยจะเป็นน้ำทั้งหมดเลยนะครับ เป็นการขุดให้น้ำเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้ เพื่อจะให้ผู้พักเนี่ยรู้สึกว่าเราอยู่กลางทะเล พอปิดกิจการลงทางโครงการจึงถมดินเพื่อป้องกันกระแสลมที่จะพัดทำให้เรือเนี่ยล่มหรือว่าล้มลงมาได้ ถ้าไม่พูดถึงเรื่องราวที่เคยได้ยินมา ผมว่าที่นี่เป็นสถานที่เที่ยวที่สวยงามมากๆเลยนะครับ คือจริงๆที่นี่เรื่องความหลอนหรืออะไรมันเป็นแค่เรื่องเล่านะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนลองเข้ามาที่นี่แล้วลองมาสัมผัสดู โดยเฉพาะช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินที่นี่เขาบอกว่าสวยงามมากๆของเกาะช้างเลยนะครับ อยากให้ลองเข้ามาชมกันนะครับ แล้วก็ลองมีโอกาสมาเกาะช้างก็ลองมาเที่ยวกันดูสักครั้งหนึ่งแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ มีโอกาสเราได้เจอกันนะครับ